สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะสำหรับการนวดผ่อนคลายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการนวดแขนนะคะสำหรับการนวดแขนก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยสามารถทำตามได้กันแบบง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคที่ใช้ก็คือมีน้ำมันหรือว่ามีเป็นพวกโลชั่นก็ได้นะคะ มานวดเพื่อเพิ่มความลื่นให้กับผิวหนังให้กับกล้ามเนื้อนะคะ จะได้ไม่ระบมไม่เจ็บนะคะ และสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่อยู่กับผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ ก็แนะนำว่าให้เริ่มนวดจากการนวดแขนนวดฝ่ามือก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าถือเป็นท่าที่ง่ายมากๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะ แค่ใช้ฝ่ามือใช้ปลายนิ้วในการนวดนะคะ แล้วก็น้ำหนักในการนวดเนี่ยไม่ต้องลงแรงนะคะ ก็ลงเบาๆนะคะ ก่อนนวดนะคะ ผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุหรือว่าพวกเรานะคะ ก็จำเป็นจะต้องรู้เข้าใจก่อนนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีเนื้อเยื่อหรือกล้ามเนื้อที่ไม่ได้แข็งแรงแล้วนะคะ ก็ง่ายต่อการบาดเจ็บ ดังนั้นการนวดจึงต้องนุ่มนวล นิ่มนวล ไม่ออกแรงเพื่อแบบว่าขยี้ให้หายปวดนะคะ ถึงแม้ว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยที่เราดูแลอยู่นะคะ จะบ่นว่าปวดนั่นปวดตรงนั้นตรงนี้ เราก็นวดเพื่อความผ่อนคลายเท่านั้นนะคะ เราจะไม่เน้นไปแบบโอ้โหจิกเส้นงัดเส้นนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของผู้สูงอายุนะก็มันบอบบางนะคะ เหมือนเด็กเล็กๆนะคะ และนอกจากที่โบเลือกใช้น้ำมันในการนวดนะคะ ที่มันมีกลิ่นหอมหน่อยๆนะคะ ก็จะได้มีความผ่อนคลายด้วย แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนอกจากการที่ลดความฝืดในการนวดนะคะ ก็ยังสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังได้ด้วยนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผิวแห้งกันทั้งนั้นนะคะ เราก็เหมือนเป็นการบำรุงผิวให้ท่านด้วยนะคะและการนวดฝ่ามือนวดนิ้วมือนะคะ ก็คล้ายๆกับที่เราไปนวดฝ่าเท้านะคะ ก็จะมีจุดสะท้อนไปยังเส้นประสาทต่างๆ และมีความสัมพันธ์กับอวัยวะหลายส่วนในร่างกายนะคะ ดังนั้นการนวดมือเพื่อการบำบัดนะคะ ก็จะช่วยลดอาการเจ็บป่วยต่างๆ แล้วก็เสริมสร้างประสิทธิภาพให้แก่อวัยวะต่างๆ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ เหมือนการนวดกดจุดฝ่าเท้าประมาณนี้นะคะ ซึ่งการนวดบริเวณข้อมือนะคะ ก็จะช่วยสะท้อนอวัยวะที่อยู่ใต้เอวนะคะ แต่ว่าอยู่เหนือท่อนขาเนาะ แล้วก็สำหรับการนวดที่บริเวณ อ่า หลังฝ่ามือนะคะ ด้านหลังมือเนี่ยก็จะช่วยสะท้อน ปอดแล้วก็หัวใจนะคะ ซึ่งเป็นส่วนบนของหลังฝ่ามือนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางฝ่ามือเนี่ยก็จะสะท้อนอวัยวะที่อยู่บริเวณเหนือเอวนะคะ แล้วก็ส่วนล่างของฝ่ามือเนี่ยก็จะสะท้อนอวัยวะที่อยู่บริเวณเอว แล้วก็สะโพกส่วนบนนะคะ ส่วนบริเวณนิ้วมือนะคะ ก็คือจุดสะท้อนสารเคมีในสมอง แล้วก็เส้นประสาทเพื่อความสงบ บริเวณนี้นะคะยังสัมพันธ์กับส่วนอื่นๆในสมองนะคะ เช่นบริเวณโคนนิ้วหัวแม่มือ แล้วก็นิ้วอื่นๆนะคะ จะเชื่อมสัมพันธ์กับอวัยวะที่ไวต่อความรู้สึก อย่างเช่น จมูก ตา หู คอ เป็นต้นนะคะ ก็จะสังเกตได้เลยนะคะว่าถ้าเราตั้งฝ่ามือขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ในส่วนของนิ้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเส้นประสาทส่วนบนนะคะ ก็เป็นพวก ตา หู คอ จมูก อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บริเวณช่วง ฝ่ามือด้านบนนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ หัวใจนะคะ แล้วก็พวกปอดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงกลางฝ่ามือเนี่ยก็น่าจะเป็นบริเวณเหนือเอวนะคะ ก็คือบริเวณภายในช่องท้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนล่างของฝ่ามือเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่อยู่บริเวณเอว สะโพกส่วนบนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ข้อมือเนี่ยก็คือ จะสะท้อนอวัยวะที่อยู่ใต้เอวลงไปนะคะ แต่ก็คืออยู่เหนือบริเวณท่อนขานะคะ ก็เดี๋ยว เราจะนวดให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จข้างซ้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปนวดข้างขวาย้ำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้โบด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่มาลงก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วโบก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันตลอดนะคะ ก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคำแนะนำต่างๆด้วยนะคะสำหรับแขนข้างนี้นะคะ โบก็จะไม่ได้นวดที่บริเวณฝ่ามือที่นิ้วมือที่นิ้วนะคะ เพราะว่า อ่า ที่บริเวณนิ้วมือเนี่ยมีการบาดเจ็บนะคะ ก็เพิ่งเข้าเฝือกมาใหม่ๆ เราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งตรงนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกัน อี พี หน้านะคะ ก็จะเป็นท่านอนตะแคงเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ